ก็อัดฉีดเงินล้านล้านต่อปีนะครับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจังหวะขณะนี้ตอนนี้เนี่ยมันเหมาะสมเพราะเรื่องอะไรไหมฮะ ราคาไฟฟ้าแพงไงฮะ ถ้าเกิดเราขุดแก๊สมาจากจากพื้นที่ทับซ้อนได้ก็จะทำให้ลดราคาค่าไฟฟ้าลงมาได้ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้เหมือนแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยที่อยากทำเรื่องนี้สมัยก่อนเนี่ยมันถูกนำไปเป็นเงื่อนไขทางการเมืองนะครับไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังไงไทยก็ได้ประโยชน์มากกว่าเพราะไทยมีทั้งโรงแยกแก๊สมีทั้งเปโตรเคมีคอลคือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้แยกแก๊สเราขุดแก๊สมาได้เยอะลงโรงแยกแก๊สไม่มีเราเอาแก๊สทั้งหมดเนี่ยเอาไปเผาเขาเปรียบเทียบว่าเอาไม้สักไปเผาฟืน ภาคการเมืองบางทีก็ให้ข้อมูลไม่ไม่ถูกต้องกับประชาชนนะครับบอกว่า เอาแก๊สเนี่ยเอาไปไม่ต้องไปให้เปโตรเคมีคอลเอาไปเผาหมดเลยดีกว่าจะได้ต้นทุนไฟฟ้าถูกอันนี้เข้าใจผิดนะครับเชื่อว่าน่าจะสามารถผลักดันเรื่องนี้ให้จบได้นะครับ
สวัสดีค่ะท่านพิชัยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแมนครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติกับฐานเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
ก่อนหน้านี้เคยได้สนทนากับท่านพิชัยไปแล้วหนึ่งรอบ และท่านก็เคยได้พูดถึงการเอ่อเดินหน้าพื้นที่ทับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานระหว่างไทยกับกัมพูชามา ดูเหมือนณวันนี้เนี่ยจะมีการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะท่านคะ
ครับครับฟังแล้วก็ดีใจนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยผมพูดมาเป็นสิบปีแล้วนะครับไม่ได้พูดพูดตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้เหมือนแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยที่อยากทำเรื่องนี้
หลายคนคาดหวังว่ารัฐบาลของนายกเศรษฐาและเดี๋ยวเจ็ดกุมภาพันธ์นายกบอกเลยว่าเดี๋ยวจะหยิบยกเรื่องนี้ไปคุยกับนายกฮุนมาเนตด้วยอย่างเป็นทางการครั้งแรก คาดหวังอะไรได้บ้างคะในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
คือผมต้องเรียนตรงๆว่าถูกถล่มถูกอะไรซึ่งมันไม่ได้มองความเป็นจริงว่ามันเกิดประโยชน์กับประเทศจริงๆผมเองเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็บางทีก็ถูกใส่ร้ายผมเองไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับแก๊สแก๊สไทยกัมพูชาเลยนะครับแต่เห็นว่าเรื่องนี้ทำแล้วประเทศไทยจะเจริญและได้ประโยชน์จริงๆว่าไทยเนี่ยเรามีโรงแยกแก๊สหกโรงเรามีเปโตรเคมีคอลธุรกิจเราเป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้านนะต่อปีเนี่ย ถ้าเราขุดขึ้นมาได้เราก็จะได้ประโยชน์มโหฬารเลยในเรื่องพวกนี้ก็ก็ก็อยากอยากให้ให้เรื่องนี้เกิดนะครับครับผมคืออย่างนี้ครับพอคือผมว่าจังหวะขณะนี้ตอนนี้เนี่ยมันเหมาะสมเพราะเรื่องอะไรไหมฮะ ราคาไฟฟ้าแพงนะฮะ ไทยเนี่ยราคาไฟฟ้าเราแพงอันดับต้นๆของโลกเลยนะฮะถ้าเกิดเราขุดแก๊สมาจากจากพื้นที่ทับซ้อนได้ก็จะทำให้ลดราคาค่าไฟฟ้าลงมาได้อันนี้คือสิ่งที่อยากอยากจะขอให้ข้อมูลนะครับอันคือสถานการณ์มันเหมาะสมพอดีและอีกอย่างหนึ่งเหมือนที่ผมบอกนะครับแก๊สและน้ำมันเนี่ยมันจะเริ่มจะล้าสมัยแล้วคนจะเริ่มระวังเรื่องโลกร้อนอะไรร้อนถ้าถ้าไม่ขุดตอนนี้อีกหน่อยไปขุดก็ไม่มีใครใช้แล้วมูลค่าที่เคยมีอยู่ก็จะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศถ้าคิดและดำเนินการในครั้งในตอนนี้นะครับ
ท่านพิชัยได้พูดถึงเรื่องของผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ราคาค่าไฟฟ้า เพราะว่าก๊าซเนี่ยนำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าด้วย มีคำถามจากบางภาคส่วนตั้งคำถามว่ามีแหล่งก๊าซเพิ่มขึ้นหากเจรจาสำเร็จแล้วเนี่ยประโยชน์จะตกอยู่กับเรื่องของค่าไฟฟ้าที่ประชาชนจะได้ใช้ในราคาถูกลงจริงหรือไม่ หรือว่าจะกลายเป็นภาคธุรกิจปิโตรเคมีได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไปหรือเปล่า ตรงนี้อยากให้ท่านอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วได้ประโยชน์ทุกฝ่ายนะครับต้องเรียนตรงๆคืออย่างนี้ครับคนไม่ค่อยเข้าใจบางทีก็เวลาหาเสียงพรรคพรรคการเมืองบางทีก็ให้ข้อมูลไม่ไม่ถูกต้องกับประชาชนนะครับบอกว่า เอาแก๊สเนี่ยเอาไปไม่ต้องไปให้ปิโตรเคมีคอลเอาไปเผาหมดเลยดีกว่าจะได้ต้นทุนไฟฟ้าถูกอันนี้เข้าใจผิดนะครับต้องเรียนตรงๆเข้าใจผิดคือเรามีโรงแยกแก๊สหกโรงเนี่ยเวลาเราแยกแก๊สออกมาเนี่ยมันก็จะมี มีเทนมีโพรเพนมี เอ็น จี แอล มี แอล เอ็น จี นะฮะ พวกเนี้ยมันสาสามารถบางส่วนแยกออกมาไปทำ petrochemical ได้ไม่ใช่ว่าเอาเอาเอาแก๊สแล้วที่เหลือเนี่ยพอแยกที่เหลือเนี่ยก็คือถึงเอาไปไปเผาเป็นโรงโรงเป็นเป็นโรงไฟฟ้านะครับอันนี้ต้องให้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนคือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้แยกแก๊สเราขุดแก๊สมาได้เยอะลงลงแยกแก๊สไม่มีเราเอาแก๊สทั้งหมดเนี่ยเอาไปเผาเขาเปรียบเทียบว่าเอาไม้สักไปเผาฟืนนะ <laughs> เข้าใจอันนี้มองเห็นภาพไหมฮะก็คือคือถ้าเกิดเราสามารถแยกแก๊สได้แล้วอีกส่วนแก๊สที่มีมูลค่าสูงเอาไปทำ petrochemical ได้เนี่ยก็ทำให้ธุรกิจปิโตรเคมีคอลของไทยเนี่ยมีมูลค่าหลายๆแสนล้านต่อปีเลยนะครับอย่างอย่าง พี ที จี จี ซี เนี่ยยอดขายปีหนึ่งสี่ห้าแสนล้านนะฮะหรือว่า petrochemical ของ ของเอ่อในของปูนซีเมนต์ไทยเองก็สองสามแสนล้านอย่างต่ำนะครับแต่แล้วแต่แต่ละปีนะอันนี้ก็เห็นนะฮะแล้วยังไปทำพวกขวดพลาสติก พลาสติกต่างๆที่เกิดขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก ไอ วี แอล เนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของ petrochemical ที่เกิดขึ้นจากการทำ petrochemical ของไทยนะอินโดรามาที่ทำขวดโค้กขวดอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งมีหลายหลายมีธุรกิจเพิ่มเติมอีกเยอะฮะคืออย่างนี้ครับคือ เวลาขุดแก๊สขึ้นมาได้เนี่ยเอ่อ ต้องต้องเปรียบเทียบปัจจุบันก่อน เอ่อ แก๊สในพื้นที่อ่าวไทยกับแก๊สจากพม่าเนี่ยเอามาเผาแล้วเนี่ยนะฮะเอ่อเอามาเผาเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะมา ไปเชื้อเพลิงไฟฟ้าเนี่ยจะต้นทุนอยู่ประมาณสองบาทกว่าสามบาทเอง แต่ถ้าเกิดเอา แอล เอ็น จี ที่ต้องบรรทุกใส่เรือเอ่อ ความเย็นลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเนี่ยนะเอามาเนี่ยแล้วมา เอามาถ่ายเข้าโอนเข้าถังเนี่ย ต้นทุนจะสูงถึงหกบาทเลยนะฮะ คือปัจจุบันเนี่ยเราเราแก๊สเราไม่ค่อยพอละแก๊สในพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยมีปริมาณลดลงแล้วเนี่ยเพราะ เราต้องไปนำเข้า แอล เอ็น จี เข้ามาเนี่ยต้นทุนการผลิตไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นสูงมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องกลับมานั่งคิดดูว่าถ้าเกิดสมมตินะฮะสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะขุดพื้นที่แก๊สในพื้นที่ทับซ้อนได้หรือไม่สามารถเอามาได้เนี่ยการใช้แก๊สเพื่อผลิตไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับในอนาคตเพราะหนึ่งนอกจากแพงแล้ว แล้วยังจะต้องเอ่อ ทำให้โลกร้อนอีกโดนโดนกีดกันอีกใช่ไหมฮะคืออันนี้อันนี้คือปัญหานะครับเราเราเนี่ยใช้แก๊สผลิตไฟฟ้าถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหตุที่เราใช้แก๊สไฟฟ้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสมัยก่อนเราขุดแก๊สได้เองไงฮะใช่ไหมฮะเราขุดแก๊สได้เองจากพื้นที่อ่าวไทยเราก็ เอาแก๊สจากพม่ามาได้เพราะตอนหลังปริมาณมันลดลงเรื่อยๆถ้าเราไม่มีปริมาณใหม่มาอาศัยแก๊สจากต่างประเทศมันก็จะมีราคาผกผันสูง อย่างนี้ครับคือสมัยก่อน แอล เอ็น จี ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับแต่ตอนหลังเนี่ย ยุโรปเขา sanction รัสเซียแก๊สที่จากรัสเซียที่จะต่อท่อไปก็ไม่มีเขาก็เลยต้องมาแย่งซื้อ แอล เอ็น จี กันราคา แอล เอ็น จี ก็เลยพุ่งสูงช่วงช่วงปีที่แล้วช่วงโควิดนี่โอ้โหมันเอ้ยช่วงหลังโควิดนี่พุ่งไปถึงห้าสิบเหรียญเลยนะครับจากสิบกว่าเหรียญขึ้นไปห้าสิบเหรียญต้นทุนการผลิตไฟฟ้าเราทะลุสิบบาทเลยนะต่อหน่วยอันนี้คือสาเหตุที่ทำไม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตถึงขาดทุนมโหฬารอยู่ปัจจุบันเป็นแสนแสนล้านเนี่ยก็มาจากตอนที่ต้อง แอล เอ็น จี เข้ามาในราคาสูงแล้วก็ผลิตไฟฟ้าต้นทุนสิบบาทมาขาย สามสี่ บาทนะมันก็เลยก็เลยค่อนข้างเหนื่อยนะครับแต่ขอยืนยันครับว่าเออมันเป็นประโยชน์ทุกฝ่ายคือเราเราอย่าไปคิดว่ารังเกียจว่าเออว่าเอามาทำ petrochemical เพราะว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์ไม่ใช่นะครับธุรกิจ petrochemical เนี่ยทำรายได้ให้กับประเทศเป็นแสนแสนล้านต่อปีนะครับก็อยากจะฝากว่ามันมีประโยชน์ทุกฝ่ายที่จะต้องนำแก๊สขึ้นมาแล้วเพราะจริงๆแล้วผมอยากจะให้ให้ให้เหตุผลนะครับแปด แปดข้อที่ผมเคยเคยพูดถึงแล้วก็อยากชี้แจงในแต่ละข้อว่าทำไมเราควรจะต้องเจรจา พื้นที่ทับซ้อนนี้นะฮะอันอันที่หนึ่งเนี่ยสำคัญมากคือมีปริมาณเยอะ คือคือ ปริมาณแก๊สในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเท่ากับหรือมากกว่าปริมาณที่อ่าวไทยที่เราใช้มาแล้วสามสิบกว่าปีนะฮะ เราเราใช้พื้นแก๊สจากพื้นที่อ่าวไทยเรามาใช้ตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมเนี่ยสามสิบกว่าปีมาแล้วนะครับในในในข้อมูลที่ผมได้รับแล้วก็จาก seismic การตรวจสอบพื้นที่จากดาวเทียมนะครับพื้นที่ แก๊สที่ในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมีมีมากมีมากกว่าหรือเท่ากับของเดิมมูลค่าคร่าวๆนะครับที่เขาคาดกันว่า จะมีมูลค่าทั้งหมดประมาณกว่าสิบล้านล้านเลยนะสิบล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขุดมาได้แบ่งกันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับเราไม่อยากจะพูดถึงเรื่อง เส้นเขตแดนเอาแก๊สมาแบ่งกันเฉยๆเขตแดนเขตแดนไม่ต้องพูดเพราะเขตแดนพูดเนี่ยมันไม่จบนะมันจะมีปัญหาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแก๊สมาแบ่งกัน อย่างอื่นก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้วถามว่าระหว่าง ไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังไงไทยก็ได้ประโยชน์มากกว่าเพราะไทยมีทั้งโรงแยกแก๊สมีทั้ง petrochemical แล้วคนไทยมีเจ็ดสิบกว่าหกสิบกว่าล้านคนนะเกือบเจ็ดสิบล้านคนคนกัมพูชามีแค่สิบกว่าล้านคนคนไทยได้ใช้มากกว่าของของคุณคนกัมพูชาอยู่แล้วนะอันนี้ขอขอยืนยันว่าว่าประโยชน์เนี่ยจะเกิดกับประเทศไทยอย่างอย่างอย่างแท้จริงนะแล้วก็เวลาเอาแก๊สขึ้นมาได้เนี่ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้หกถึงยี่สิบเท่านะต้องต้องขอให้ข้อมูลอันนี้ก่อนเดี๋ยวคนไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมประเทศไทยจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าไทยเรามีความพร้อมในในเรื่องโรงแยกแก๊สและก็ petrochemical ข้อที่สองนะครับคือปริมาณแก๊ส ใน ในอ่าวไทยและในในพม่าเนี่ยลดน้อยลงเรื่อยๆ ตอนนี้ใช่ไหมมีน้อยบางทีมีปัญหาเรื่องเปลี่ยนผ่านแก๊สยิ่งออกมาน้อยใหญ่อีกใช่ไหมฮะอันนี้คือปัญหาที่เราต้องนำ แอล เอ็น จี ซึ่งราคาพุ่งขนาดนี้เนี่ยอันนี้คือคือปัญหาที่เราจะต้องเอ่อแก้ไขเพราะถ้าถ้าน้อยลงเรื่อยๆบางทีผมบอกต้อง แอล เอ็น จี มาแล้วต้องทุนแพงขนาดนี้เนี่ยเราอาจจะต้อง เลิกเลิกคิดเลยนะ <laughs> นะว่าว่าจะ ว่าว่าว่าจะใช้แก๊สผลิตไฟฟ้าต่อไปไหมในอนาคตนะครับต่อมาคือคือข้อที่สามเนี่ยสำคัญสุดก็คือแก๊สจากพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยจะทำให้เอ่อเราผลิตไฟฟ้าได้ราคาถูกลง อันนี้คือสาเหตุหลักที่บอกว่าเหมาะสมแล้วตอนนี้เพราะคนมันบ่นกันเรื่องไฟฟ้าแพงถ้าได้แก๊สจากพื้นที่ทับซ้อนมาเนี่ยก็จะทำให้ราคาไฟฟ้าถูกลงอันนี้เป็นเรื่องที่ที่อยากให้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 เร่งดำเนินการนะครับว่าต้นทุนเหลือสองบาทกว่าจากพื้นที่จากพื้นที่ทับซ้อนหรือพื้นที่อ่าวไทยนะครับอันที่อันที่สี่เนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยที่รู้ว่าโลกภาวะโลกร้อนเอ่ยเรื่อง คอป ยี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรื่องเรื่องคนทั้งโลกเนี่ยเขากังวลเรื่องโลกร้อนกันเยอะเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะมันก็จะทำให้การที่จะใช้ แก๊สและน้ำมันในอนาคตเนี่ยคนอาจจะไม่ใช้แล้วคือถ้าไม่ขุดตอนนี้เนี่ยปล่อยไปนานๆแก๊สน้ำมันเขาอาจจะไม่ใช้แล้วไฟฟ้าก็จะผลิตจาก แสงแดดบ้างจากลมบ้างใช่ไหมฮะจากบริเวณพวก renewable ต่างๆบ้างอันนี้คือสิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเอา เอามาใช้ตอนที่มันมีค่าก่อนที่มันไม่มีค่าขึ้นมามันเราจะไม่รู้จะขุดขึ้นมาทำไมใช่ไหมฮะอันนี้คือคืออยากจะให้ข้อมูลครับข้อที่ข้อที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญคือที่ผมพูดถึงก็คือ แก๊สแก๊สเนี่ยเวลาแก๊สธรรมชาติมันมีสองอย่างครับแก๊สจากพม่ามาเนี่ยเขาเรียก dry gas คือไม่มีส่วนผสมอะไรเลยก็มาถึงก็เผาเป็นโรงไฟฟ้าเลยแต่ของพื้นที่พื้นที่ในพื้นที่ทับซ้อนแก๊สในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยหรือพื้นที่ในอ่าวไทยเนี่ยเป็น wet gas นะคือแก๊สเนี่ยสามารถเอาเข้าเข้าเข้าโรงแยกแก๊สแล้วนำไปทำเป็น petrochemical ได้ อันนี้อันนี้สำคัญแล้วมันมีมูลค่าเพิ่มมโหฬารเลยเรื่องนี้เหมือนที่ผมบอกในอดีตเนี่ยเราเคยขุดขึ้นมาแล้วเอาไปเผาเลยที่โรงแยกแก๊สแยกแก๊สไม่ทันเนี่ย ก็เหมือนกับเอาไม้สักไปเผา เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่บอกว่าโอ้ยอย่าไม่ต้องให้ petrochemical แล้วเอามาเผาเลยหมดเลยเนี่ยก็คือคุณเอาไม้สักไปเผาอ่ะคุณจะเอาไม้สักไปเผาฟืนไหมล่ะใช่ไหมยกตัวอย่างอันนี้ก็นี่ก็ให้ข้อมูลนะครับต่อมาก็คือก็คือ เวลาเวลาเราเราอย่างอย่างพื้นที่อ่าวไทยเนี่ยเรา เราให้สัมปทานขุดแก๊สไปเนี่ยนะฮะ เราเราได้ ค่าภาคหลวงเนี่ยนะฮะสมัยผมเนี่ยเกือบสองแสนล้านนะ รายได้ปีละสองแสนล้านนะเงินจำนวนนี้เราสามารถที่จะนำมาช่วยเหลือคนกลุ่มเปราะบางได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เงินช่วยเหลือคนคนชราที่มันเราเข้า Aging Society หรือจะช่วยคนต่างๆที่ด้อยโอกาสต่างๆเนาะก็สามารถที่จะนำอันนี้มา มาใช้ได้แล้วนอกจากนี้ยังมีพวกเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มอีกรายได้ต่างๆเหมือนที่ผมบอกเหมือนกับอัดฉีดเงินล้านล้านต่อปีนะครับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจถ้าถ้าขุดกันเรื่องนี้ขึ้นมาได้ในในมุมของผมที่ผมมองนะครับและข้อที่ข้อที่เจ็ดเนี่ยคือตอนนี้มันพิสูจน์แล้วว่าบริเวณเนี่ยมีแก๊สแน่นอนคือสมัยก่อนในอดีตเนี่ยเราเราไม่แน่ใจว่าพื้นที่ในในอ่าวไทยเนี่ยมีแก๊สไม่มีแก๊สเวลาเชิญชวนเข้ามาก็ไม่สามารถคิด ค่าภาคหลวงในราคาที่สูงขึ้นใช่ไหมฮะสายสูงได้เพราะไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เรารู้แล้วมีเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดค่าภาคหลวงเนี่ยราคาที่สูงขึ้นเนี่ยทำได้เพราะว่าคนคือคือสามารถที่จะเหมือนกับตั้ง มีมีสองวิธีนะครับคือหนึ่งให้เขามาบิดแข่งกันว่าเขาจะให้เท่าไหร่หรือสองตั้งราคาสูงๆเลยแล้วก็เร่งเจรจาเอาเอาคนเข้ามามาทำว่าใครจะทำได้ในในราคานี้อะไรเงี้ยตัวอย่างนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ ที่อยากจะบอกแล้วข้อสุดท้ายนะครับข้อที่แปดก็คือว่า ไม่ใช่ว่าเจรจาวันนี้แล้วจะได้เลยไม่ใช่นะเวลาเราเจรจาปุ๊บจบปุ๊บต้องใช้เวลา สองถึงแปด ปีนะครับกว่าจะเอาแก๊สขึ้นมาได้คือบางบางแก๊สของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นกระป๋องกระป๋องนะมันไม่ได้เป็นแก๊สแหล่งใหญ่ๆเหมือนกาตาร์เนี่ยเขาแหล่งใหญ่เลยเขามีแก๊สเต็มไปหมดเลยของไทยเนี่ยจะเป็น เป็นหลุมๆต่างๆของไทยหรือของในพื้นที่อ่าวไทยหรือพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยจะเป็นหลุมๆหลุมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขุดแก๊สขึ้นมาได้เนี่ยถ้าหลุมใกล้ๆเนี่ยก็ภายในสองปีเนี่ยสามารถเอาแก๊สขึ้นมาได้บางส่วนแต่ถ้าหลุมไกลๆเนี่ยมันต้องต่อท่อต่ออะไรเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง เจ็ดแปด ปีถึงสิบปีเลยอันนี้ก็ต้องค่อยให้ข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยเร่งเจรจาให้จบนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยยิ่งปล่อยนานยิ่งใช้เวลานานอาจจะไม่ได้ใช้กันอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับอันนี้คือแปดข้อที่ที่อยากที่อยากบอกนะครับครับผม
เอาละค่ะก็จะได้เห็นประโยชน์แล้วนะคะที่ประชาชนได้รับภาคธุรกิจของเราซึ่งก๊าซของเราเนี่ยเป็นก๊าซเหลวด้วยมีมูลค่าสูงนะคะก็ต้องมีการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดทีนี้มีคำถามตามมาสักสองสามข้อนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านพิชัยอันดับแรกเนี่ยการดำเนินการเรื่องนี้ทราบมาว่าในยุครัฐบาลที่แล้วมีการตั้งคณะกรรมการ
ครับ ได้ครับ
เจ ที ซี แล้วก็ดำเนินการไปบ้างแล้วบางส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถหยิบมาต่อยอดได้เลยไหมคะหรือว่าจะต้องไปรื้อสิ่งที่ได้เจรจากันเอาไว้คะท่าน
เออถ้าที่ผมทราบข้อมูลนะครับบังเอิญผมเองก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกระทรวงพลังงานอยู่เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่ามีการเจรจาไป จบแล้วนะครับเกือบจบแล้วคือว่าทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วมีการรายละเอียดแต่รายละเอียดเขาไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเผยครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้มีเซ็นก็เลยก็เลยยังไม่เปิดเผยแต่ถ้าที่ที่ทราบมาก็คือเป็นการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาเรียบร้อยแล้วทางกัมพูชาก็อยากให้เกิดก็ยอมทุกอย่างเหมือนกันก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยแต่ตอนนั้นขนาดนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ถ้าจำได้เนี่ยผมพูดเรื่องนี้กระทุ้งเรื่องนี้มาตลอดไม่ทราบพลเอกประยุทธ์อาจจะได้ยินผมพูดเรื่องนี้มากแกก็เลยดำเนินการให้พลเอกประวิตรเป็นคนไปทำถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็มีการเจรจากันเสร็จแล้วแต่ว่าไปไปติดค้างที่กระทรวงต่างประเทศ ไม่ทราบทำไมก็เลยก็เลยกลายเป็นเรื่องนี้ก็เลยถูกแขวนไว้ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่นะฮะกระทรวงต่างประเทศใหม่เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะสามารถผลักดันเรื่องนี้ให้จบได้นะครับผมว่าเรื่องนี้ถ้าเป็นข่าวดีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขามีการเจรจากันจบก็ จบหมดหมดแล้วนะครับจะงานเปลี่ยนแปลงก็คงเพียงเล็กน้อยในในดีเทลซึ่งผมเชื่อว่าการเจรจาเรื่องนี้ผมว่ามีการคุยกันอย่างละเอียดแล้วแล้วก็ประโยชน์ของสองฝ่ายอย่างแท้จริงเชื่อว่าถ้าถ้ายืนยันตรงจุดตรงนี้ได้เนี่ยผมว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ
งั้นพอจะอนุมานได้ว่าสิ่งที่เคยเป็นข้อถกเถียงกันมายาวนานหลายปีก่อนหน้านั้นในเรื่องของเขตแดนในเรื่องของจะแบ่งกันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างไรเจรจาไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับคือเข้าใจอย่างนี้ครับว่าที่ผมที่ผมพูดเสมอแล้วก็เห็นเข้าใจจากข้อมูลที่ได้รับเนี่ยไม่มีการพูดถึงเรื่องเขตเขตแดนนะครับพูดถึงแค่เรื่อง เอาแก๊สมาแบ่งกันเฉยๆอันนี้สำคัญสุดนะฮะถ้าพูดเขตแดนเนี่ยผมว่า
อืม
ยังไงก็ไม่จบ <laughs> นะเป็นเรื่องเซนซิทีฟทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมดนะอย่าอย่าว่าจะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวกับกัมพูชาอย่างเดียวนะทั้งโลกเนี่ยสมัยก่อนยุโรปเนี่ยรบกันเต็มไปหมดนะเพราะว่าเรื่องเขตแดนนี่แหละว่ามันแบ่งกันไม่ลงตัวมันมี ซ้ำซ้อนพื้นที่อย่างนี้กันอยู่อะไรเงี้ยนะก็ก็เป็นปัญหาอยู่มาตลอดกับทุกประเทศจริงๆเราเป็น เอ อี ซี แล้วไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันไม่ควรจะพูดถึงแล้วนะแต่จริงๆในความเป็นจริงเนี่ยเอาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ร่วมกันมองประโยชน์ดีกว่าตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้แล้วนะอย่าไปหาเรื่องทะเลาะเลยหาเรื่องประโยชน์ดีกว่าอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากอยากฝากนะครับผม
อีกสักหนึ่งเรื่องค่ะได้ยินข่าวมาก่อนหน้านั้นว่ารัฐบาลนี้จะมีการปรับโครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติกันใหม่
ครับ
ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คาดหวังว่าจะมันจะไปมีผลกับเรื่องของราคาที่เอาก๊าซมาผลิตไฟฟ้าด้วย พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะท่านคะ
ครับ อย่างนี้ครับเรื่องนี้เนี่ยถ้าจำได้เนี่ยผมพูดเรื่องนี้มาตลอด การปรับโครงสร้างราคา พืชเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไฟฟ้าเนี่ยต้องทำต้องทำแต่ครั้นี้เนี่ยรายละเอียดที่ผมได้รับตอนนั้นยังยังไม่ครบแต่ผมรู้ว่าถ้าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะเข้าไปดูเรื่องนี้เพื่อที่จะแก้ไขโครงสร้างราคาเชื้อเพลิงซึ่ง หรือตรงๆว่ามีความรู้สึกว่ามันเอาเปรียบประชาชนอยู่ก็จะทำยังไงที่จะให้ราคาเชื้อเพลิงลดราคาลงและก็จะทำให้ราคา คือมีการคำนวณเหมือนกับว่าราคาของพลังงานแต่ละอย่างที่มาใช้เนี่ยมันจะมียังไงอะไรยังไงผมผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าเขามาอธิบายให้ฟังแต่รู้ว่าสามารถที่จะปรับลดลงมาได้ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะควรจะต้องเร่งทำที่ที่พอเห็นท่านพีรพันธ์มาพูดเรื่องนี้ว่าจะปรับลดได้สิบเอ็ดตังค์ครึ่งใช่ไหมฮะที่บอกว่าก็ก็เป็นเรื่องดีฮะถ้าถ้าถ้าลงรายละเอียดได้อีกก็อาจจะปรับลงได้อีกนะฮะในในมุมก็จะเป็นประโยชน์ประชาชนเพราะว่าเหมือนที่บอกนะฮะตอนนี้ราคาไฟฟ้าไทยเนี่ยติดอันดับไฟฟ้าแพงของโลกแพงกว่าเวียดนามเป็นเท่าเนี่ยคงไม่ไหวเหมือนกันนะครับหรือเรื่อง แลนด์บริดจ์เอ่ยก็มีส่วนข้องข้องกับพลังงานนะครับแล้วก็เรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยถ้าถ้าสองทำสองเรื่องนี้ได้เนี่ยผมถือว่ารัฐบาลสอบผ่านทันทีนะฮะผมเชื่อว่าถ้าสองเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มูลค่าของประเทศเนี่ยได้เป็น ล้านล้านเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านเลยนะฮะมันไม่เหมือนกับเหมือนที่ผมบอกนะเหมือนสุวรรณภูมิพอสร้างปุ๊บใช่ไหมฮะมีคนมาห้าสิบล้านคนต่อปีเรารายได้ของเราได้เป็นล้านล้านเลยจากการนักท่องเที่ยวเช่นไหนเช่นกันพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยก็จะได้มูลค่าจากแก๊สมาเป็นหลายๆแสนล้านเป็นล้านล้านต่อปีเหมือนกันแล้วแลนด์บริดจ์เอ่ยถ้าเกิดเราสามารถทำได้จริงๆมีมีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมีการกลั่นน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะทำให้เราได้ได้เป็นล้านล้านเช่นกันครับก็อยากเห็นว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าสามารถผลักดันให้เกิดได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีคือตอนนี้สถานการณ์เหมาะสมเพราะเราต้องการฟื้นเศรษฐกิจ ต้องคิดอะไรเรื่องใหญ่ๆต้องคิดทำเรื่องใหญ่ๆมันสามารถที่จะนำเข้าสร้างสร้างรายได้เยอะๆนะแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของพวก ยูนิคอร์นนะครับเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยที่ท่านนายกกรุณาบินไปหลายๆ บริษัทเพื่อไปชักจูงมาก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเราสร้าง ธุรกิจพวกนี้ให้เกิดขึ้นได้และสร้างให้คนฉลาดขึ้นให้คนเรียนรู้แล้วก็มีสามารถพัฒนาธุรกิจในด้านนี้ประเทศไทยก็จะเจริญยิ่งขึ้นผมเชื่อว่า สามสี่เรื่องนี้นะทำให้มันเกิดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ได้เยอะนะครับผม
อืมชัดเจนเลยนะคะ ก็
ครับ
หวังว่าในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์หมุดแรกของรัฐบาลนายกเศรษฐาเนี่ยก็จะได้เห็นความคืบหน้าและประชาชนรอคอยข่าวดี
ครับ ครับ
สเต็ปที่หนึ่งกันอยู่ในวันนั้น
ครับผมครับผมก็หวังว่าจะได้ยินข่าวดีฮะผมรอเรื่องนี้มานานแล้วรอมาเป็นสิบสิบปีแล้ว <laughs> ก็หวังว่าอยากให้สำเร็จนะครับก็ขอเชียร์ขอเชียร์เรื่องนี้เต็มที่นะครับครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ เราขอบพระคุณท่านพิชัยด้วยนะคะ
ครับ
หากมีความคืบหน้าและชัดเจนอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยหรือมีคำถามสงสัยขออนุญาตรบกวนสัมภาษณ์
ได้ได้ครับยินดีครับยินดีเลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านพิชัยด้วยค่ะ ขอบพระคุณสวัสดี
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ